จงขัดขวางการหลบหนีของศัตรู
ไปสั้นดีกว่าตอนแรก อืมตาย น่าจะขวา นี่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  อ้าว เมื่อกี้เหมือนผมเห็นมันวิ่งเข้า
ภารกิจล้มเหลว
งงไปไหนวะ ไปยิงได้ยิงตัวเดิมปะ อื้อหือเกือบไม่รอด
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไอ้บ้าเอ้ย ไปควันดังมงไป เพื่อนบุกไปก่อนเลยเหรอ อ่ะระเบิดไปก็ได้ เฮ้ย มงหลุดมงหลุด หืมมาจากไหนวะเนี่ย สั้นน่าจะมา นี่ไงสั้นจริงด้วย เรียบร้อย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
มงแสงไปก่อนเลย โอ้โห โอ้โหไม่รอด
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อืม เดี๋ยวเอามาก่อน ไป ยิง รอดเฉย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไปควันมง โดนโหวตเฉย หนีก่อนหนีก่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ชนะครับชนะ ไปควันไป เฮ้ยอ่า อุ๊ยโอ้โห
ภารกิจล้มเหลว
ไปควันดังมง ได้แสงมาเนี่ย ยาวมา แสงไปก่อน อือหือ ไม่โดน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ยิงอะไรไว้เนี่ย ไป โอ้โหเพื่อนเพื่อนบุกไม่กล้าแสงเลย แสงก่อนแล้วกัน อืม อุ้ย โอ้โหตาย
ภารกิจล้มเหลว
โอ้โหเพื่อน ที่หนึ่งเขาเรื่องเหมือนกัน เฮ้ยมามาแล้วมาแล้วโอ้ยตกใจหมดเลย อืม ไอ้บ้าตกใจหมดเลย คงต้องระเบิด แสงแสง แสงเพื่อนถอยก่อน ไปโอ้โหนี่ไง สวยเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไปความดักเหมือนเดิม คิดว่ายาวมาไหม ดูก่อนเผื่อยาวมา อุ้ยอ่านึกว่าเกือบโดน เกือบตายเรา อ้าว โดนเฉย โดนเฉย พานน่าจะมา อืม เพื่อนเล่นหน่อย ยังไงดีวะเนี่ย นั่นแน่ อุ้ย โอ้โห เนี่ยโดน <laughs>
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ไป สั้น ยิงกัน โอ้โห ทางสั้น อยู่ไหน อยู่ไหน มาดิ จากไหนอะเพื่อน เฮ้ยเพื่อนอย่าบังดิ เพื่อนบังทำไม
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เฮ้ย ไป เอาไงดีวะให้เพื่อนบุกก่อนดีกว่ามั้ง เดี๋ยวเราจะบุกเลยแล้วกันบุกเลยแล้วกัน บุกเลยแล้วกัน มาดี นี่ตายคู่ไป
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ทีมเขาน่าจะโหดมาก ไป อ๋อ โอ้พี่ ยอมแพ้เลยเพื่อน ไม่ไหวไม่ไหว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
อ๋อทีมเราเขาตัวไม่ค่อยถึกกัน ทีมเขาไม่แต่ถึกๆ อันนั้นเห็นแล้วเห็นแล้ว อันนั้นทำไร แหมเนียนนะอยู่โมง เนียนเนียนเลยนะ
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เนียนจัด ไปควัน เอ้ย ระเบิด อ้าว เรียบร้อย หลังหน้ามา ซ้ายหรือขวาเนาะ โอ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้ยไม่ไหว อื้อหือ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ไม่ไหว ไม่ไหว ไป เรานี่ใช้แสง ใช้กันแฟดไม่คุ้มเลย กันแฟดนี่เราใช้ไม่คุ้มเลย อืม
ทีมของคุณพ่ายแพ้